ก็ที่ผมสั่งมาก็คือขาจับสปอตไลท์นะสองสองอัน แล้วก็เป็นชุด สายไฟ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมเกียร์ไปละ ครับผมวันนี้ก็จะพามาดูชุดสปอตไลท์นะที่ผมสั่งมานะจาก Lazada น่าจะเป็นร้านแถวๆบ้านหม้อครับ ชื่อร้านเขาชื่อว่า ร้านไปที่อิเล็กทรอนิกส์เนาะก็ที่ผมสั่งมาก็คือขาจับสปอตไลท์นะสองสองอัน แล้วก็เป็นชุด สายไฟ ตัวนี้จะไม่มีรีเลย์นะรู้สึกว่าไม่มีรีเลย์มีแค่สวิตช์ แล้วก็เป็นตัวสปอตไลท์เลย มินิสามสิบวัตต์นะครับตัวเนี้ย มันจะมีไอตัวยี่สิบวัตต์ตัวเล็กอันนึงแต่ผม สั่งตัวสามสิบวัตต์มานะเพราะว่าต้องการแบบความสว่างขึ้นจากเดิมมาจากไฟเดิมของผม นิดนึง แสงพุ่งๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงนี่ครับ เขาก็มีให้มันเรียบร้อย ก็จะมีขาขาจับให้ด้วยนะ ขาจับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ติดตั้ง ใส่ไปแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับแล้วก็เดินสายมาตรง เข้าตรงนี้นะครับ เหมือนกันสองฝั่ง แต่อันนี้จะมีฝั่งนี้จะมีสายอันนี้มาด้วยสายไฟถอดน็อตแค่ตัวเดียวนะถ้าเป็น Versys นะ เลาะเลาะเลาะมันใต้ถังเลย แล้วก็ มาโผล่นี่ นี่เส้นสีแดงผมต่อเข้ากับไฟหรี่นะครับ สีดำก็เข้ากับ ขั้วลบเลย ประมาณนี้ที่เดินไฟมานะเดี๋ยว ไป test ไฟกันว่าเป็นยังไงนะครับ
เออสามสิบวัตต์ อันนี้จะเปิดมินิสามสิบวัตต์นะใน นี่ผมกดลงต่ำนะกลัวมันส่องหน้าเขานะ อันนี้ไปสูงเลย เห็นหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไป test ตรงนี้นะมืดดิ นี่ ไฟเดิม ไฟสูง ของไฟเดิมนะ นี่ก็ถือว่าสว่างนะ แต่ แต่ผมไปติดมาใหม่ อันนี้เป็นไฟสปอตไลท์เดิมผมนะคะ ฝั่งละยี่สิบวัตต์นะครับ นี่ ไอตัวนี้มันกระจายนะ ผมก็เลยไปติดไอ้เนี่ย ไอตัวใหม่มา มินิสามสิบวัตต์ที่ผมติดเองนะฮะ ที่สั่งมา อันนี้คือมินิสามสิบวัตต์นะ อันนี้คือติดแค่ไฟขาวอย่างเดียว จะเห็นได้ว่ามันคุม มันคุมแสง แสงไว้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิด ที่มันมีแสงสีเหลืองด้วยไฟสูง ปั๊บ นี่ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะคุมแสงนะ มันจะไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางนะ แต่เนี่ย โอ้โห แยงตานะ แต่ว่าสว่างนะ อันนี้ก็จะเอาไว้ ดู ดูแบบข้างล่างนะ แบบ ให้มันเคลียร์ๆหน่อย หลุมอะไรเงี้ย เวลาเข้าป่าอะไรเงี้ย ไปทางเหนืออะไรเงี้ย ก็จะมีเสียงพัดลมด้วยนะ เห็นไหม เออ อีกอย่างนึงมันจะมีไฟด้านข้างด้วยนะครับ เนี่ย ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า จะมีไฟด้านข้างด้วยแหละ ไอตัวมินิสามสิบวัตต์ครับ เนี่ย จะเห็นด้านข้างด้วย เห็นหญ้าด้วย นี่ไฟเดิมดูดิ ไฟเดิม ปึ๊บ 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 อืม เจียบปะล่ะ